สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจัดให้จัดไปครับผมวันนี้เวลาดี 6:42 นาทีครับผมท่านผู้ชมนะมาอัดแบบสดแล้วจะตัดลงเลยนะท่านผู้ชมนะมาถ้าผมฝากชื่อไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะใครจะคุยกับผมนะทักแฟนเพจ Facebook FXKU เท่านั้นนะประชาสัมพันธ์นะผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะผมสำหรับสมาชิกใหม่นะรับฟรี150ฟรีสปินครับผมท่านผู้ชมนะลองแอดไลน์ไปสอบถามดูได้โอเคครับผมท่านผู้ชมนะมาวันนี้มีงบมา 4,900 ผมท่านผู้ชมนะผมไม่อยากจะซื้อแพงนะท่านผู้ชมนะซื้อ 1,500 พอครับผม ผมอยากมานั่งลุ้นแบบว่าชิลๆดีกว่าครับผมท่านผู้ชมนะกำไร1,000 2,000ก็เลิกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพร้อมแล้วจัดให้จัดไปครับผม ผมเห็นคนซื้อถูกๆแตกโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมนะผมก็อยากมีอารมณ์แบบนั้นบ้างครับผม ไม่ใช่ว่ามาถึงจะซื้อหลัก 30,000 20,000 10,000อย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ ไม่ไหวครับผมท่านผู้ชมนะเราไม่ได้รวยขนาดนั้นนะ โอ้โหไหลฟรียังวะ โอเคกล้วยมาไหมช่วยชีวิตหน่อยโอ้โหกล้วยไม่ได้เหรอวะ ซื้อ 1,500 ท่านผู้ชม ตัวคุณไม่ค่อยมาเลยว่ะแปลกมากครับผม เนี่ยท่านผู้ชมนะอีกแล้วนะเอาอีกแล้วผมท่านผู้ชมนะเอาอีกแล้วมาเพื่อน โอ้โหตัวคูณนะ ตัวคูณไปไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมผมก็งงเหมือนกันตัวคูณเพื่อน โอเคมาหน่อยตัวแพง โอ้โหไม่มาเลยท่านผู้ชมนะเขาได้ตัวแพงนะจบแล้วนะโอ้โหกำไรครับผม กำไร400เฉย เปิดสุดท้ายด้วยนะท่านผู้ชมนะเอาไว้เอาไว้มาไว้ไปกันต่อครับผมท่านผู้ชมนะรอบนี้จะเพิ่มเป็น 1,800 บ้างนะ ค่อยๆไปค่อยๆไปท่านผู้ชม ไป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  โอ้โห คูณ100คูณ50ออกบ่อยนะช่วงนี้มาพูดปุ๊บก็มาเลยเพื่อนเอ้ยโอ้โหท่านผู้ชมมันไม่ไหลว่ะ โอ้โหท่านผู้ชมคูณ50มาโคตรเสียดายเลยครับผมท่านผู้ชมนะแม่งไม่ไหลอะไรเลย เสียดายจริงๆนะบอกตรงๆครับผมท่านผู้ชมนะเสียดายมากนะ ได้รอบเพิ่มอีก3รอบอีก5รอบครับผมท่านผู้ชมนะ คือถ้าตัวคูณมันหล่นมาก่อนเนี่ยเราอุ่นใจได้เลยเว้ยท่านผู้ชมเว้ยถ้าตัวคูณมันหล่นมาก่อนนะเราอุ่นใจรอเลยว่ามันไงมันก็มานะ เรียบร้อยผมท่านผู้ชมนะตัวแพงมาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะเลิกครับผมท่านผู้ชมนะเลิกนะยังไงก็เลิกครับผมท่านผู้ชมนะผมเลิกละ คูณ16ครับผม แบบนี้สิครับผมท่านผู้ชมนะงบน้อยไม่ต้องคอยนานนะครับผม กำไรแน่ๆนะยังเหลืออีกตั้งหลายรอบผมท่านผู้ชมนะตั้ง7รอบนะโอ้โหคูณ15 2ตัว วัตตมัก เอาเรื่องเกินเพื่อนมาเรื่อยๆได้ปะมาเรื่อยๆได้ปะ ขออีกหน่อยนึงเพื่อนขออีกหน่อยนึงโอ้โหคูณ25โอ้โหคลิปนี้เล่นสดๆเลยครับผมท่านผู้ชมนะเรียวๆนะเรียวๆเพียวๆ ตัวคูณนะเพื่อน โอ้โหท่านผู้ชมนะผมชนะเยอะแล้วตัวคูณ ท่านผู้ชมตัวคูณไม่มานะได้รอบเพิ่มอีก5รอบครับผมยังเดือดซื้อ1,800เองครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้ยผมนึกว่าตัวคูณจะมานะเมื่อกี้นะ คูณ50มาบ่อยมากครับผมท่านผู้ชมนะคูณ50มาบ่อยจัด โอ้โหมันไหลฟรีจนจบเลยว่ะดูดิดูตัวคูณมาดิท่านผู้ชมนะไม่เป็นไรครับผมยังไงเราก็บวกกันนะแค่นี้ก็แค่นี้แหละ โอเคครับผมท่านผู้ชมนะ กำไรอ่ะกำไร 3,000 กว่าเลยครับผมท่านผู้ชมนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Sweet Bonanza Xmas ลูกรักของเรานะฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะไม่ขออะไรมากผมครบ500 sub มีแจกเงินรางวัลนะไลฟ์สดในแฟนเพจ Facebook FXKU นะครับผมท่านผู้ชมนะใครอยากหุ้นก็ FXKU เลยครับผมท่านผู้ชมนะทักแฟนเพจ Facebook ไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมร่ำรวยเฮงท่านครับผม see you.